หญิง คนถามว่า ยาย อยู่ผู้เดียวบ่เหงาบ่ ทำไมไม่หาคู่คะ ทำไมไม่หาคู่ครอง ปล่อยให้ตัวเองโสด เธอเลือกเยอะหรือเปล่า หญิง <laughs> ถ้าเธอมีคู่น่ะ เธอจะหายเหงา เงินเธอก็จะหาย <laughs> อยู่ไปอยู่มา ปีหนึ่ง 2 ปี ความสุขหายไปด้วย ฉันสิเว้าสู่ฟัง เธอเคยเอาหมามาเลี้ยงบ่ ผู้ใดเคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงนก เดือนแรกๆ ปีแรกๆ นี่ฮักว่าซั่น อาบน้ำให้มันว่าซั่น ลูบกอดหอม เติมน้ำให้มันว่าซั่น จักเอานมเอาน้ำเอาขนมมาป้อนหมามาป้อนนก หลังจากนั้นไป 3 เดือนปีหนึ่ง <laughs> หมาไปเกียขี้ดินเกียขี้ตมมา ตีหมาไล่หมา อย่าให้หมามาใกล้ มันสิมาซิดขี้ตมใส่อะ สามีมันก็เป็นแนวนั้นละหญิง เธออย่าคิดว่าการหาผัว การหาคู่ครองมาเนี่ย มันจะทำให้เธอหายเหงา ให้เธอมีความสุข มันบ่แม่นค่ะ บ่ว่าสิผัวประเทศใดเป็นคือกันเบิด บ่ว่าเป็นผัวไทย ผัวจีน ผัวฝรั่ง แรกๆ ก็รัก 3 ปี 4 ปี อย่ามานอนใกล้กูหลายมึง จั่งซี้ ลางคนฉันเห็นลางคู่อยู่เมืองนอกนี่ล่ะ ผัวเมียมานำกัน พอมันมาเจอปัญหาในเมืองนอกน่ะ มันสิเป็นอีกลายหนึ่ง ฉันซื้อชานมอยู่มื้อน่ะ เขาบ่ฮู้ว่าฉันเป็นคนไทย ผัวเมียคู่หนึ่งก็มาซื้อชานมนี่ล่ะ ผัวกับเมียก็เริ่มเว้ากัน เมียบอกว่า อาทิตย์เนี่ยถ้าเงินออกสิแบ่งเงินส่งไปให้แม่ ประมาณ 4,000 บาทนี่แหละ ถ้าฉันฟังบ่ผิดน่ะ ผัวก็เลยว่า เป็นหยังคือต้องส่งเงินไปให้แต่แม่ เดือนที่แล้วก็เพิ่งส่ง เป็นหยังคือต้องส่งไปอีก อิหยังประมาณทะเลาะกับเมีย เมียก็เลยว่า เงินอันนี้ส่งไปให้แม่สิเอาไปเสียค่าคนตาย เด็กน้อยสมัยใหม่เขาบ่ฮู้ว่าค่าคนตายคือหยังเนาะ อันฉันนี่เป็นรุ่นยุค 80 90 จั่งสิฮู้จักเนาะ ฉันก็เข้าใจว่าเงิน ธ.ก.ส. นะ เพราะว่าแม่ฉันก็สิจ่ายประจำ เงิน ธ.ก.ส. นี่แล้วแต่ ธ.ก.ส. มันสิเอิ้นเอาปีละเที่ยหรือสองเที่ยแม่นบ่ล่ะ นางก็เลยบอกว่าสิเอาไปจ่ายค่าคนตาย 4,000 ไอ้ผู้ชายมันเอา ก็คือจั่งก็จ่ายไป ฉันก็เลยนั่งคิดได้ว่า โอ้ การมีผัวมีเมียนี่มันไม่ได้มีแค่ผัวกับเมียไง มันมีญาติฝั่งผัว มันมีพ่อแม่ฝั่งผัว มันมีพ่อแม่ฝั่งเมีย ที่เราต้องรับเข้ามาดูแลด้วย เฮาก็ต้องไปเอาใจแม่ย่า เฮ็ดให้ผัวถูกใจ ผัวก็ต้องมาเอาใจพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพื่อเฮ็ดให้เมียถูกใจ แม่นบ่ การมีผัวมีเมียนี่มันไม่ใช่แค่สองคนเด้ มันมีอิหยังเข้ามาหลายกว่าหั้น มันมีความอดทนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องค่าใช้จ่าย แม่นบ่ มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ การมีผัวมันสนุกอยู่ไม่เกิน 3 เดือนหรอก หลังจากนั้น ว้าย สนุกหัวฟูอะยะเลยค่ะ ที่รักขา อย่าไปเชื่อใจนะคะ มันเหงา ก็หาเพลงฟัง หาติ๊กต็อกดู หาหนังหาละครดู ไม่ใช่เหงาแล้วหาผัว มันไม่ใช่การแก้ปัญหานะคะ เข้าใจด้วยนะหญิงนะ เข้าใจไหมหญิงลูกสาว โอ้ my god หาผัวมันอาจจะปวดหัวเพิ่มเข้ามา แต่ว่าความเหงาอาจจะหายไปนะคะ มันจะได้ปัญหาใหม่เข้ามาเพิ่มนะคะ